เลือกเองด้วยเลือกเองด้วยโหเจ๋งเจงมากอ้าวไม่ร้องเหรออ้าวเดี๋ยวร้องคุณไม่เรู้เรื่องเลยสบายสบายเด็กไ่คือ Day to you, happy birthday. To you, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. To you, happy birthday. To you, happy birthday. To you, happy birthday. You. Happy birthday. ออว้พรก่อนต้องอว้พรเก่อนรวยรวยพันล้านร้อยล้านหมื่นล้านมีเยอะมีเอะจะถ่ายรูปถ่าย้าไครับถ่ยน้ถ่ายได้ไหมถ่ายยังถ่ายย่งถ่ายย่งโอ้ยังไม่ได้ถ่ายเลยขอให้รวยรนะคะี่ทำมาือปายิน เอาเสือให้ดูหวยเยอะๆไม่เอานะปวดรวยๆอยากรวยอยากรวยเองทำเองนะคะไม่เลี้ยงแล้วด้วยผัวอะไรอ่ะเค้กตัดมาในลักษณะสุภาพ สุขภาพดีเอาหานในสมุนมีฐานดีเดียวจลาดเลียงลูกเลี้ยงบ้านเลี้งแม่ให้มีความสุขความเจริญจะทำธุรกิจสูงไหญ่ลไปก็ขอให้สำเร็จตามความมุ่งมั่นของเาทุกส่ทุกอางทุกคการเลยสาธุสาธุรวยรวยต้องพอดด้วยใช่ไหม เขงถ่ายให้ไต้องถ่ายรูปให้หมเขาถ่ายวิดีโออย่ีโอมามาเอาถ่ายทิ้งต่อเลยนะถ่ายทิต่ออืวุ่นไม่เขาถ่ายวิดีโอะไหเ้อ่ะ ทุกขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคนลูกเลยมันไม่พอตัวเองเลยรักนะจุ๊บจุ๊บเอาไปตัดเองเลยขอบคุณค่ะ